สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผมสำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแน่เด้อพี่น้อง พี่น้อง เอ้ย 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 ไก่ก็จะตื่นพี่น้องเลย มาชมครับพี่น้องครับเจ้าแดงหล่อครับพี่น้องครับเนาะ เบิ่งความสดความงามพี่น้องครับอืม เบิ่งความสดความสวยความหล่อกันครับพี่น้องครับหน้าตาครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกัน อืม ครับผมเนาะ กระดูกกระเดี่ยวกำลังดีพี่น้องครับอืม รอยสวยๆงามๆครับอายุอานามกะกำลังดีพี่น้อง ต่อกะครับ พอประมาณพี่น้อง ต่อ หน้าตา อ่าสำหรับนายแบบอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวสีส่งเขาประกวดพี่น้องครับ นายแบบอีกตัวครับ ความสวยความงามหาง หน้าตา ด้านหลังกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งชัดๆกันพี่น้องครับอืม ด้านหลัง อ่าลอยพอดีครับลอยสวยลอยงามพี่น้องอืม ขาแข็งพี่น้องต่อ เฮ้ย เล็บดำอีกพี่น้อง ยาย ขาวมีขาวเล็บหนึ่งอีกพี่น้อง อืม อืมสวยงามอีกตัวหนึ่งเนาะ ฝากติดตามน้ำในกันแล้วกันพี่น้องครับเนาะหนุ่มหมอลำซิ่งครับขอลา พ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้กันแล้วกันครับผมเนาะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม